ทิมเป้ทิมเป้
เรื่องไปเทียบดิ
ไม่จ่าย
<laughs> หัวจนแล้ว
โอ้โหนู่นเป็นติ้ม เอาเรือซักมานี่เลย นู่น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 
โอ้โดยโดยโดยระวังมือคือแอน
มายืนแหน่งอยู่เสียเลย
<laughs>
ติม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 
อะไรละติดเลย
ยืนว่าเรือ ยืนว่าเรือว่าต่ำ ยืนว่าเรือว่าต่ำ เอา
โอ้ ไม่ง่ายเลยทุกคน
นั่นก็เวียดนาม
เอาติมเดี๋ยวใหญ่จนใหญ่จนนี่
อ๋อได้แล้ว
อ๋ออยู่ไว้อยู่ไว้เอา
เออ ยุ่งไว้ยุ่นไว้
เอามา
<laughs> เออได้แล้วได้แล้ว
ติมอย่ายุดนะ
<laughs> ยกไม่รอดแล้วบอกมา บอกไปเลยว่ายกไม้ไม่รอดแล้ว <laughs> เออยกไม้ไม่รอดแล้วช่วยเนอะ
เรือคนเดียวเรือคนเร็วเอาเลยเรือ
รับเรือไปเลย
โอ้ว่างยีลงตัวทุกคน
เอาเลยเรือป่าไปด้วย
เออ
ไปไหน
<laughs> ไม่รู้แล้วไปไหนแต่ไม่ไปไหนกันหนังกันอยู่บนนี้ไม่ปลื้อ
ดูแล้ว บอกว่าว่าออกกระเป็ดดูเรือหลักหลักอะไร
เออนี่ก็ช่วยแล้ว
ไปจับกันที่
<laughs> โอ้โดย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 
ระวังมือระวังมือ
โอ้ยบรรยากาศสวยมากทุกคน โอ้ยไม่แตกต่างจากชายหาดเลย
โน
อืม เราไม่เข้าใจการ <laughs> ไม่รู้ว่าเราต้องทำปลือ เราตื่นโรแต่ตื้อกลองแหละยืนใต้สิ่งเดียว
โลไม่ที่โบนั่นไม่ ระวังระวังมี
ไม่พักแล้ว เรายกที่
ตั้ม อยากไปชีวิตนี้ ปิ้นปิ้น นางป้านักดนตรีมากันวันนี้
เทียบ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 เส้นนี้สักเส้นกันดึงดิสักคนนั้น
เออ อ่าติดแล้วติดแล้ว
จอดแล้วจอดแล้ว
เส้นดำเส้นดำเส้นดำ
เส้นดำหน่อยเส้นดำ
เราไม่รู้เรื่อง
เส้นดำ
เราไม่รู้เรื่อง
เราไม่รู้เรื่องทำไม่เป็น เราไม่รู้เรื่อง
บายตรงนี้อารมณ์ดี
อืม
เดี๋ยวตรงนี้แหละ
เออหลังรถมันปักงั้น
โอ้สบายมากทุกคนหนังบนแพอย่างเดียวก็ได้แล้วตอนนี้
อ่าลำเลยฝ่ายลำ
อ่าน้ำตรงนี้ก็ได้
โอ้ยบรรยากาศดีมากทุกคนสวยงามมากเลย สุดยอดสุดยอด
ฝ่ายลำอยู่นี่รู้เลย
อืม
ขึ้นนั้นไม่มาเลย
โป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 
โอ้อะไรเลย
ต้องบอกว่าเดียวเรา
แถวนี้ก็สวยงาม
ป้าวันเราทำไปได้จากบางเดียว
นี่อาบตรงนี้ก็ยังได้แบบยานี้ทางเพจนี่แบบนี้นี่
อืม
ไก่นอนก็นอนไก่เล่นก็เล่น
อืม มันลืม
วัด
อ่าลืมผ้ามาจ้า
ประกันไม่คุยแล้ว ไอ้นั่นเดี๋ยวบอก
ไอ้นั่งตรงนี้ก็ได้ไอ้น้ำ อยู่จีบยัง
อาบตรงนี้แหละ
มัน
พวกนะ
เย็นด้วย
ย่านไอ้นี่อาบอะ ย่าน อาบนี่ย่านไอ้นี่อาบเนี่ยมันก้อนหินนี่มันก้อนหิน
ดึงก็ดึงตาดิ
เบาไม่มาเนี่ยได้จัง
นี่เราตรงนี้ถ้ามันเป็นก้อนหิน
นี่อาประเทศนี่
เอาได้
ไปเลยลูกมาเดิน
โดดโดดโดดทิ้งขาทิ้งขา
อืม <chuckles>